สวัสดีครับวันนี้มาโต้ยหาทีมงานแล้วนะครับเนอะน้องสามขาครับ โอ้หมูเซียนป่ากระดีจอมเบ็ดกัน ไหนเนี่ยนะครับสปะป่าอยู่นี่
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
มาลุ้นกันพอนะครับ วันนี้จะได้ผลงานโชว์
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย
โอ้โหเน็ตโอ้โห
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
มาละมาละ
ม่วนอกม่วนใจ
เราจะได้ง่ายเพิ่มตาเนาะ
ขาดบ่ได้ก็อย่าถ้าจือ
แข่งนี่นะ วันนี้หาลูดแล้วนะตามไกลมาพอลูดเลย
มาแล้วกุ๊ก
เวลา
โอ
ก่อนพ่อครัว
เขาแม่ใส่
้
ประจำราย
ตึ้งติด
แข่งครับพอรู้
การ กลายเป็นตำนานคือไอ้บุญนาพริกเหมือนกัน
ทำกึกวันนะฮะนะหลายเรื่องป่ะ
กี่ตัวลำเดียวนี่
เซียนเวทก็มีเซียนชัดมาปากันม่วนงานแรงมาโจด
อีโดเออตายแฮะ โอ้
ล้ำ
เข้าตัวกัน
ยมาตายนะนี่
ล้ำล้ำแต่
สวนบ้านนอกบ้านนา
โอ้
ยกเมนูมาวางกลางวง
นี่มาเลย
ตาเสิร์ชยืนตรงกำแก้วคู่ใจนั่นนา
โอ้โหตึงตันหันเลยนะมัน โอ้โหได้
ดาบยันคุมกล้องบกองตาเสิร์ชลองจิ
ปักไปแคบ
ตัวเฮ้ย
มละกา
โอ้มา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 
ถ้าแกปาดคอแถมท่าก็เป็นอันว่าขอการันต
เน็ตเฮ้ย หันมั่วตัวนี้นะโอ้โหนี่
ี สุขทุกหมอกใดทีมงานบ่เคยละกัน
หลังจาก ได้ป่ากันมาแล้วไอ้เบี้ยแกงส้มสายบัวเอา
เป็นความสัมพันธ์ของคนบ้านนอกบ้านนา
พระเอกเขาก็
นิ่งขนาดนั้นนะ
ป้าเขียวทำคนจิตใจเปิ้นตึงสปอร์ตแต่นา
บ่ตูมบ่บาน
คนนี้ลืมแตะลืมว่าเซียนอุ๊กมาบอกว่าเพก่อน
นี่แหละเมนูเขาแรงนี่นะครับ ส้มสายบัว ปลากระดี ว่าจะไม่ได้เปี้ยนะเปี้ยอยู่เนาะ
นะ
โลสายบัว
มันจะมันลงนั่นน่ะน้ำมันนี่น่ะ เก่าไง
นี่กุ๊กเบียร์เขากำลังลืบสายอยู่นะครับลืบ นี่มันออกเปลือกมันออก สายบัวเก็บสดๆจากหนองสามขานะครับ
มาวางกลางวง
ปากได้มาสดๆ
ตาเสิร์ชยืนตรงกำแก้วคู่ใจนั่นนา
ทีมงานจอมเวท
เมียนายร้อนนะ
ดาบยันคุมกล้องบกองตาเสิร์ชลองจิมละกา
<laughs> อยู่ไหนเลย
ถ้าแกปาดคอแถมท่า
ทีมงานมันนอกของแต่ลืมโคก
ว่าขอการันตี
<laughs> เป็นยังตุบเอา
ใส่ทองยังบุ๊กอ่ะ
สุขทุกหมอกใด
กินได้หมดนะครับ มาอยู่อย่างนี้
ทีมงานบ่เคยละกัน
หมูเรียกกินก็อดตาย
เป็นความสัมพันธ์
นี่กัดยำเหลง
ของคนบ้านนอกบ้านนา
จากไข่
ป้าเขียวทำคนจิตใจเปิ้นตึงสปอร์ตแต่นา
หอม อ๋อพริกแด
คนนี้ลืมแตะลืมว่า
ครับ ขมิ้นใส่ตัวเองนะครับ
เซียนอุกลง
สัมผัสบ่อันนั้นรถหยัง
<laughs> เกียกอกใส่เกียกอกเลยเหรอ ธรรมดาวันนี้อันลืมโคก
นี่ เดี๋ยวนี้ก็โหด
เจ็บหัว เดี๋ยว
น้ำถังออกมาก่อนนะ
ย่างแล้วเหรอ
นั่นอยู่เนาะ
เขาเหี่ยตัวเดี๋ยวปิ้งตัว
แดดส่องเบาๆกับบรรยากาศ
ป่าหาตัวใหญ่เวิร์กจกเอาเลยเบีย มันออกกันมันแน่นนั่งเพิ่น
กลุ่มกลุ่ม
ยกได้แล้วด้วยนั่นนะเนาะ
ตัวนั่นตัวได้ก็เอากับป่าเอาเนาะ
หน้าพริกมันต่ำเราจะเป็นได้นี่กะหนึ่งก้อน
กะปิ น้ำปลาร้า เนาะ
ไปแล้วครับหนึ่งก้อน
ไอ้บทกับป้ายผมแล้วเนาะวันที่ป้าผมให้เนาะ
แม่น
เอาพอ
ปรุงไว้รอเลยนะครับ ปรุงรสดีเฮา
จอน
นี่อากาศดีหน่อยครับ
นายกเขาติ้วง่ายยันเนาะ
ไอ้ขอนน้อยเนาะดึงเลย
อ๋อ
สุกไง อ๋อลืมนะ
อ่า
กัดเล็ก เขาติ้วรถเจอนี่หน่อย
ดึงกันยังมันเตี้ยมันก็
น้ำลงไปน้ำ น้อย
คือหมอคอหม้อนี่เนาะ
เออเอาละเอา สามตัว
เดี๋ยวใส่บัวมีน้ำให้อ๋อเพชร
ตัวไปตัวนี้นะอย่าทำผมไปนะ จำไม่ได้ยันเนี่ยเอ้ยกายหนุ่มเดือดร้อน
อ้าวเหรอโอ้หา เสีย
ถ้าหูไปเอวพุ่น โอ้ย
เออ
ทำไมอีนักเกะ
ครับกว่า
มา
ทุกกับผาทุกอ่ะ
อันนี้เป็นตี นี่
เออปลากำเดียวกับซุปอ่ะเนาะ
มันบอกเคย
บัวลูกกันครับ
เออ
มันกินคำเดียวแล้วกันหนีเนี่ย เปิ้น กินคำเดียวแล้วกันหนี
เจ้าได้สองตัวมันแต่
เพิ่มโกนกะข้าวกะ
ฮะ
ให้บัวใส่
ก็
คนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเศร้า
ใหญ่นะ
อ๋อกะ
กับเด็ก
อาปาก
มันเต็มได้บนล่างแจ่น้ำเกลือเนาะมันจะมันสด
หลับละ
แต่ถ้าเขามามันจงนะมันจะบ่จะกินจีเอียนะ
รอเดือดมันกำนะครับแล้วมันใกล้ซุกป่าใส่
มันดึงกับแรก
มาจอมจำบัลลังก์นะปลาสลากเข้าปลา
นี่แค่หนึ่งแต้มนะครับ วิชา
ดีมันจะนี่
ลากโคนมาเลยพอชัดๆนะ
เอาจอมเหมือนน่ะ
นั่นตัดป่าสลากเนาะเอาลงป่าสลากนอกก่อน
เอ้ยดอกเบอร์หน่อยก่ะ
เขาต้องละไว้ มันหู้โม่เขา
ตัวใหญ่แต่เฮ้ย
มันใหญ่แต่เลยอ่ะ
เกี่ยวเติม นี่มีแรงเขามากับอันผมไปมาวันสองรอบ
ตัวไอ้กี้
โอ้เออ
เดี๋ยวโลป่าสลากเข้าแล้วกันเขาเงียลงมันตีเงียซ้ำอันนี้
ได้อยู่ได้อยู่นะครับ
เอาปาก
เอ๊ะว่าจะลองสักวันหัวบอลเนี่ยสักตัวได้ไหมเบี้ย
บอกปากดึงขึ้นเลย เพราะการอ่อนได้ล่ะ
มันบัวนี่
ตึงได้
บัวมันต้องพอมีหลายอย่างนะบัวกินไอ้ไม่ใช่ว่าอัน
เปิดไปหื้อหมูอยู่
บอล
บอลน่ะ
คนละอย่าง
เดี๋ยวบอนหวานเนาะ
พูดถึงบอล บอลนี่ต้องพอดีๆถ้าจะกิน
บอล คนละอย่างอันนี้บอลนี่เขา เกี่ยวไปคือต้มหมูกันเนี่ย
มาใจถ้าบอลกินได้เพื่อกับไอ้
มันต้องกินนะ เปิ้นจะกินกัน
ได้ละ
พอแล้วล่างเขียงแล้วว่ะ
ครับปลาสดๆลงไปแล้วครับ
แต่พอตอนนี้มันก๊กเน็ตนะหอมันสีก๊กก๊กของยกนะ
จะกินสดเหลือนี่ก็ต้องดำน้ำลงมากินนะครับเพื่อหนองสำขา <laughs>
เอาเพลงลงก็
มันต้องโกนเออเนี่ยมันจะขาว
เป็ดโดนเนี่ยลงขนาดลงน้ำไปไหน
เออ ไหน
มีกับเพลง
จะหุ่นจะละ
มาเอกก่อนโอ้ปากกระดีใส่กันเดียว
เอาละครับ
กำกอก
ก่อนไว้หน้าก่อนเดี๋ยวมันกินมันจะขึ้น
เออ
แต่เฮ้ย
ปิดท้ายด้วย ผงนัว กับมะนาวเนาะ
1 ช้อนแกง1 ช้อนกาแฟดกหน่อยกลาง
ใส่มากินอยู่กับท่ามกลางธรรมชาติ
เอาความมาไหนเอาความลงไงเอานอนลงไงกด
น้ำแหน่ ปิดแก๊สแล้วก็ใส่มะนาว
ใส่น้ำหั่นให้น้อยเนาะ
น้ำหันเนี่ย
ปล่อย
บอกว่าบ้านนี้อยากกินจ้างกูคนนะครับปู่บ้าน
แต่ที่บ้านแต่บ้าน
เบาเราด้วยหลวง
ถ้าปิกบ้านน้ำให้มันเป็นยะนะ
เออ
อันใดอยู่มีอาหาร
<laughs> เมียใจ เวเสียเลขว่าผมได้อยู่ได้ยัง
เอก
เสียเลขพลิกมาต้องยากกินก่อนนะครับ
เอฟซีสาวผมเยอะคน
<laughs> เบียร์ไปส่งอย่างไงมั้ง
นี่จ้ะ วันยังหันตัวคน
ส่งอย่างไรเบียร์
กามเว้ย
พักหนาม
กินพักก็หอมเว้ย
กระเพาะบดี แล้วเอก
ได้ละ
มา โอ้มเสิร์ฟเอา
พร้อมเสิร์ฟสตีเจ้าแดนมาเด้อ
กินด้วยกัน
วันนี้วันศิล
<laughs> สิ่งใหญ่สิ่งหลวง
ตักจะได้นะเจ้าตอนที่หัวยันที่อยู่จะแกงใส่ยังมีใส่ได้กำเนิดนั่น
เอ๊ะ
แต่ต้องรุ่นภาวนาตึกอะไรบากก็ดี
มันได้อยู่เปิ่นได้เป็นสองเป็นสาม
อยากกินแกงส้มเนาะ โอ้ นะครับเนอะ
เห็นแต่ของสันก้านว่าอยากกินเหล้า
สองอ่ะไอตัวอำว่าอ่ะ
ส่งปากเลย
อำว่าตัวที่สิเปิ่น
เขาปากก็ดีก็ได้นี่สองตัวได้นี่เจ้าแรกอ่ะตีโน้ตกินอาหารมาได้ตอนหลังนี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวดึงขึ้นเนี่ย
ไหน
มา
กระจายเด้อเดี๋ยวจำได้
นะจิ้มเหรอ
เอ
แกงเด้อ
ขออนุญาตเอาเกียร์ใส่ให้ก่อน
โซยุกอ่ะ
เดี๋ยว เอาห้องเจ้าตีมันไป
เออไป
เจ้าปล่อย
เออเป็นหน่อยเตอะถูกเขามานี่ถึงวันถึงวัน แล้วก็อยากกินกับกะ หัวเจ้าตีอยู่นี่มันได้ครับ
ถึงกินด้วยกันเนี่ย
มันก็มีใช่เนาะ
ไปตอง
ใส่ตองอ่ะ
สายบัวกับมือเปิ่น
ปลาปิ้งดิเอก
เดี๋ยวห้องเข้าได้นี่มา
ปิ้งนี่ เราอยู่บน โอ้ใส่อันบอล <laughs> กันคอนะมึง
มีล่ะสเปรย์พ่นมดพ่นมดกับเสียงอะไรอีก
บอกปะเนี่ย
แกง ตูนแกงไอ้ใบบัว
สายบัว
สายบัว แกงนุกคุณเลยอ่ะ ตอนสายบัว
ไอ้นุกที่ไหน ตอนสายบัว ยุค90อ่ะจิ้มกันพอละ
มันห่อนไปพุ่น
ไหน
หน้าเล็งแล้วนะ นี่
หน้าศาลา
เออ ม่วนอกม่วนใจ ขาดบ่ได้ก็อย่าคาด มาแล้วกูก่อน
มันมาคุมอยู่ นี่อยู่นะ
แรงฮ้อนแดด ลงเพ
ตำนานคืออ้ายบุญน้ำพริก
อีกแกงสายบัว แกงสายบัวเนี่ย ลองหัว
เอาเหรอ
แต่นี่
ใ
ส่พริก นี่ว่าลำเนี่ย
พริกโดดหมด ร้อยหมดเหรอ
บ้านนอกบ้านนา
หมด ฮ้อนอยู่ ฮ้อนหน่อย ได้ก็กินตอนฮ้อน ตอนลวดอ่ะ
<laughs> ก้า กินตอนใหม่ๆ ไปซะมาแล้ว ไป
นี่กินลง
อย่าไปกันแล้ว
ได้กะ คือมันแล้วก็คือเกาฮ้อน ฮ้อน
ลำตึงมีอ่ะ
ลำ ลำพอขี้ปลาพักของลำ
สุขทุกหมอกใด ทีมงาน
น้ำป๋าอยู่ในหั้นเนาะ
เดี๋ยวถ้าถูก ห้าถูก ขอสัก 500 อีกเนาะ หมดแล้วก็เจ็บไปแล้วเหรอ
ออกสักงานเลยเบอร์อะ
มาซื้อเทรลเลอร์เนี่ย รถได้ออกรถเก๋งเซกุน เปิ้นว่าตัวเดียว 500 เซก ไอ้
อู้ดังไง <laughs> ออกสื่อ
มันย่างไม่ได้มันให้เบียร์เนาะ เกี่ยวขาบ่ะ
มันให้ได้นี่
ให้สอนเนี่ย
เออ เนี่ยเดินไปสอน
ไปตักป๋าล่ะ
เนาะ
เนี่ย สายบัวเนาะ
หวานแต๊ หวานแต๊
เอก บัวก็หวาน ใส่น้ำตาล ปลาก็หวาน
น้ำก็นัว
น้
ำเนี่ยมันดำน่ะ
ย้อนแสง
ผมได้ใส่ ของเบากี้ก่ะ
ใส่เม็ดกุ้ง
เออ แม่นแล้วอ่ะ
เบากี้ออกเนี่ย
เออ เปิ้งกับมันขมจอมลอมไหม
เหมาะอยู่
ลองจิมละกา ถ้าแกปาดคอแถมทาง
ปลากระดี่เปียกอะ มันก็คือปลาหลาด
เฮ้ย เอกแมง
อย่างนี้เบียร์จะย่างแอลกอฮอล์ก็พอวางหนึ่ง หาเจ็บต๊องก่อน เจ็บเป็นอะหยังสะปะสะเปะกับต๊องกับไส้
ต้องปีแผ่นนี่สักวันนึงไปตัดผม หรือว่าไปบ้านฮาบ่ะ ให้หนอกหื้อบ่ะ
ตัดผมบ่ ตัดผมโกนหนวดเหีย
<laughs>
ตัดผมมาใหม่
ต้องกั๋วห้ามจ้าง เปิดยูทูบตวย ผ่อตวย ตัดตวย
<laughs> จ้างว่าแล้วเนาะ เออ ได้ ได้เบียร์เนาะ ได้ เดี๋ยวเอาเข้ามือให้เบียร์เนาะ
พอบ่าว่าเปิ้นเฮ็ดหยังก่อนตี้ว่าเปิ้นมาสอนทางนอก วัดมันแม่บุงน่ะ เกี่ยวมันเป็นช่างเนี่ย ปูนได้อย่าง
ครับ ครับ ยามแลงนะครับ มีความสุขเนอะครับ ทีมงาน
เฮา กรมแรงงานเนี่ย
เดี๋ยวต้องรบกวน FC ตี้แต่งเพลงหื้อนะครับ ขออนุญาตแต่งเพลงหื้อทีมงานดอยหลวงสักเพลงนะครับเนอะ นะครับ
ขนาดไปกรีดยาง
งานเก่าๆ เฮาก็คิดถึงกันเหมือนเดิมนะครับ แต่มันบ่ค่อยมีเวลาได้ปะกันบ่ได้นะ
ได้อยู่เนี่ย ลืมอยู่เนี่ย เดี๋ยวนี้ทำเน็ตอยู่ละ ได้ตังค์
นี่นะ ถ้าเรื่องของกินนั่นน่ะ
แต่ว่านี่ก็ตอนได้
ถ้าหลับตาใส่หัวรถแบบนั้น แน่นอน
ตอนได้แหม เดี๋ยววัด
เวลาใส่หัวรถอะหลับตาแบบนั้นเดียว
ถ่ายยันได้ถ่าย
เขียนวัดก็ไม่แอวแล้วเนี่ย ปีนี้จะได้กบกว่าเพี้ยน
โอ้ อย่าง อิดเฮ้ย หน้านี่เฮ้ย
กบนะ
ไป วันนั้นไปใส่ก็ได้อยู่จ้ะ กิโลไปได้อยู่
พี่แก ผมเลย
แต่มันบ่าม่วนบ่บูมเหมือนปีนั้นเนาะ
มันว่าแต่ว่าถ้าปลากิน
ปีนี้ได้กบ 10 ปลาย
กินกันได้ไหมครับ
เดี๋ยวกัน ปล่อยมันให้เข้าดีๆ ก่อนเนาะ เออ น่ะกันนะ เข้าเหลืองเนาะ
มันกินแค่
เออ เออ น่ะ อ้าว ป้า เราทีมงานแต่ละคนเนาะ ถึงเวลากันเนอะ เดี๋ยวรบกวน เดี๋ยวรบกวนนั้น FC ที่แต่งเพลงหื้อนะครับ ขอแต่งงาน แต่งเพลงหื้อตังทีมงานดอยหลวงเนี่ยนะครับเนอะ จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ <laughs> เออ โอเคนะครับ วันนี้ก็เอาม่วนๆ กันนะครับเนอะ เอาบรรยากาศนะครับ หนองสามขาแหมแล้วนะครับ ฝั่งใก้กันเตื้อ อยู่แถวเนี้ย มันม่วนดี อยู่ที่ไหนหื้อมีความสุขนะครับ จะได้ก็ขอหื้อถูกเลขถูกหวยนะครับเนอะ นะครับ วันนี้เราถ่ายทำกันวันที่ 31 สิงหาครับ โอเค แล้วคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตาม ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามทางช่องชีวิตคนนอก ช่องคือช่องชีวิตคนนอก FC นะครับ แล้วคลิปหน้าเราปะกันใหม่ เอา วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงาน
เมียนาย
เฮ้ก่อน
เหี้ย มันจะได้ตลกหน่อย